พี่นายหอบ
นี่
พี่นายผมเจอนิกเกอร์ด้วย
เจอจะ
มาพี่อะ
เพียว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 
ผมเจอนิกเกอร์เนี่ยใครซีดเนี่ยใครซีแนกอะ
เพียว เพียว
พี่นายนิกเกอร์พี่นายนิกเกอร์
เพียวเพียว
นิกเกอร์คนดังด้วย
เพียว
ดูดีเบียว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 หน้า เฮ้ย คำเหมียวแต่พูดคำเหมียวแต่ปัดคำเหมียวแต่หน้าพี่อะ
โรงเรียนอนุบาลบาทแฮมแบทแฮม
แบทแฮมบัตแฮม
มีล็อกเครื่อง
ผมเห็นพี่ละผมเห็นพี่ละผมเห็นพี่ละ
พี่ไม่ให้หรอกพี่ไม่ให้หรอก
มา หน้าพี่เลย อันดับไม่ได้
โอเค
หน้าพี่อะ
เออเออเออ
ฆาตกรอยู่ไหนฆาตกรอยู่ไหนฆาตกรอยู่ไหน
Shut the fuck up.
ปักหน้าพี่อะเดี๋ยวผมจะตบหน้าพี่
Fuck up. Shut the fuck up. Shut the fuck up. Shit.
นี่เกินนี่เกินนี่คิด
Nigger, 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 bitch.
นั่นแหละ
ได้กุญแจม่วง Shut the fuck up nigger, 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 คิด
ม่วงหน้าพี่อะ
nigger, nigger คิด nigger, nigger คิด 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 nigger คิด คิด yo คิด yo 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 yo
ฆาตกรอยู่ไหนเนี่ย
yo คิด yo yo nigger
เอออยู่
Come on, come on, come on, shit, yo, yo.
เอ้ย
นี่เกินนี่เกิน
AFK อยากเจอฆาตกร AFK อ่ะ
โอ้โหมันเป็นซอฟต์วีด็อกอะ
ไปจุกเลยปันปัน
ลมมัน AFK จริง
มันอยู่ไหนล่ะ
เดินไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็เจอเองอะ
เสียงมันเริ่มเข้ามาใกล้แล้วไม่ใช่แล้ว
อยู่ไหนวะ
มันลองโดดตู้ไปรอมัน แล้วมันก็จะบอกอ้าวพี่
โดดหน้าพี่มันก็จะพูดอย่างเงี้ย เฮ้ยเดเลด
ว้าวโยโบโหลดีเราซ่อมใกล้เสร็จแล้วเอาดิ ย่า
ไม่รู้เลย พี่นายเราสองอยู่
สอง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 
สองหน้า
ว้า
วายไม่ทันวาย
ว
รอก่อน
แหม่
เนี่ย อันนั้นมันน่าเนี่ยผมโยนไปไหน พี่นาย
จ้า
ผมไม่
ไอ้โล
พี่เจพี่เจพี่เจพี่ต่อพี่ต่อ
เฮ้ยโยเชียดเกอร์โยโย่ what the fuck
ไอ้ล้นไอ้ล้นซีเจไอ้ล้น
โคตรไก่
ผมจะซีเจพี่นายไม่ขยับไปไหนไม่รู้ดิ
มันก็ถูกที่นะปันรีบเกิน
มันมีการตันด้วยนะมันมีตันเร็วอ่ะ มีการตันไม่ผิดตันเร็ว
เมื่อกี้ปันไอ้นี่มันไม่โดนไม่ใช่เหรอ
โดนมันตันเร็ว
โอ้
หน้าพี่อ่ะพี่เงียบเงียบดิ ผมบอกว่ากันตันกันตันมีแค่อย่างเดียวดิวะ
โห
ไปบอกให้บอกให้บอกให้ดีบอกดีดี
มันจะตีระฆังทำไมวะถามจริง
ดีดี
เฟ
ดี ขอโทษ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  จ้าพี่อ่ะ พี่
รู้จักการ CJ หน้าต่างไหม
อะไรของพี่เนี่ย แต่ผมว่าตาย ผมก็ว่างั้น
<laughs>
ไปเร็ว ไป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 
อ้าวโบ โยโย่
อะไรของพี่เนี่ย
เออ
กาก
ฮิวให้เสร็จฮิวเสร็จแล้วบอกเดี๋ยวพี่ฮิวให้
ไม่นีออนนีออนนีออนฮิวผมอยู่
นีออนนีออน
นีออนนีออน
นีออน
นีออนนีออนนีออน
นีออน นีออนมาเลย
นีออน
ในมูเป็นโบ
ผมวิ่งผมไม่หุยผมจะมาเจอสันพาดา
ไปไป
โกเนนั่นนี่โกเนนั่นโกเนโกเนโกเนโก
คำสั่งสามคนเนอะ
เน มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มานาผมมานาผมไว้ซีเจซีเจซีเจ
เจเจเจ
นีออนนีออนฮิวนีออน
ซีเจซีเจซีเจมาเร็ว หลังโรงเรียนหลังโรงเรียนหลังโรงเรียนโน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  เฮ้ย เฮ้ย ซีเจซีเจ ซีเจซีเจอย่าไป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 
ซีเจอะไรฮิว
อะไรวะ
มันไปไล่นีออน
อยู่ดิ
เออ
อยู่อยู่ เดี๋ยวพับให้เดี๋ยวพับให้ พับไปดิ มาหนึ่งมาหนึ่งมาหนึ่ง
พี่ปั่นไฟต่อข้างล่าง
พี่หิวหน่อย
อยู่ไหนอะมันนี่ไหมมา เดี๋ยวพี่บอกให้
หน้าพี่ ผมจะแตก อุ้ยดรอปดรอปเยี่ยมเยี่ยมสกิปดีดรอปตีตีสกิปดี
เฮ้ยแม่งเห็นว่ะ
พี่ดูพี่ว่ามาหาผมนะพี่ว่ามาหาผมนะสกิปดีดรอปดี
เรากลัวนีออนนะชอบอ่ะ
สกิปดีดรอปตีตีสกิปดีสกิปดีสกิปดีล้มไหนล้มไหนล้มไหนบอกผมบอกผมบอกผม
จะล้มแล้วเนี่ย
ซีเจซีเจ
นีออนอยู่นะ
ซีเจซีเจซีเจได้ซีเจได้
CJ หรือ C
พี่บอกแล้วอย่าหลอนซีเจ
ไอ้ล่วงลง ดีรอแบบ
เฮ้ย เฮ้ยมีไรบอลมีไรบอล
ไม่เราสองไม่โดนเองปันอย่าพี่เห็นเมื่อกี้
ช่วยด้วย โง่
ไปช่วยน้องไง
เบื่อว่ะผมเบื่อพี่ไม่
ทันละ
เฮ้ยทำไมไม่เอาจริงๆวะ
โคตรอ่าง ยาก ยาก ยาก
เดี๋ยวทำอะไร
ยาก ยาก
เดี๋ยวว่า
เดี๋ยวใครกดตายยากมั่ววะ เอ้ย
เราไม่บล็อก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 แค่น่ะ
ไปช่วยหน่อยดิ
ไม่ช่วยไอ้กาก ไอ้ไก่
หาย
เฮ้ยดีออนดีออน ดีออนไปอยู่ให้แล้ว
ด้วย
นีออนฮิวพี่อยู่
ไก่ว่ะ
โดนหมดนี่ละเรียบร้อย
เฮ้ยอย่าไป เฮ้ยไปช่วยน้องมันไปช่วยน้องมันหน่อยดิ
บล็อกบล็อก
เดี๋ยวพี่บล็อกพี่ช่วยบล็อก
สิบรอบสิบรอบสิบรอบ
นีออนมาช่วยบล็อกเลยนะ
โอ้โห
อันนี้ เออ
เอ้า
เอา <laughs> รั่วเลย
เฮ้ย
เฮ้ยใครลงมาข้างล่างวะ
ฟ้า
นี่มันจะไล่ผมต่อ
สี่เครื่อง
ไม่มีใครปัด
ไม่มีใครปั่นนะไอ้นีออนมันก็รอฮิวอะ
นีออนปั่นอยู่นีออนปั่นอยู่ เฮ้ย มันชื่ออะไรนะ
นีออน
นีออนนีออนโอเค
นีออนนะหนู
นีออน
นีออน
กระเป๋ายาพี่ใช้ไปแล้วนะ
อ้าว
กระเป๋าอยู่
อยู่ไหนพี่อยู่ไหนพี่อยู่ไหนผมส่องได้ผมส่องได้ไลท์บอลมีไลท์บอลมีไลท์บอลมันมีไลท์บอลนะ
มี
สองไม่โดน
มัน มีไลท์บอลหรือเราสองพาดปัน
พี่อยู่กับมันปะพี่เล่นพี่ได้เล่นอยู่กับมันปะ
ชิบะชิบะปะปะ
พี่ว่าพี่ปั่นไฟดีกว่า
น่าจะ พี่อยากเป็นยิงออก ผมจะตายแล้วมาช่วยดี
เฮ้ยว้ากากากาบูม รออีกคน พวก <laughs> บอดโคตรนาน ปาชโรตีแปล
แต่พี่โรตีเป็น
นี่เองตัดส่งปาชโรตีแปลงวัน
เฮ้ย ไม่ใส่แล้วไม่ใส่ ละ
มันอยู่ไหนวะพี่มันอยู่ไหนวะ
อยากรู้ปะ
เฮ้ย
ได้คอมเมนต์
เห็นแล้วเห็นแล้วซีเจซีเจซีเจมาดิ ล้มดิล้ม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 ซีเจอย่าซีเจซีเจ
ซีซี มันมีวิธี CJ อย่างหนึ่งที่บังเพื่อนให้เพื่อนล้มอ่ะ ไอ้ดีดีดู TikTok TikTok นี่ไง ดีแล้วสวยกับมันอ่ะเองดีลองทำดู โว้เอา
เอาเว้ย
พี่นายมีไรบอลพี่นายมันมีไรบอล
อะไรบอก
ไม่เกี่ยวไลฟ์บอร์ดเว้ยปัน
เอาดิ
มันรู้ไหมพี่มีแทงหลังพี่ทำด้วย
นีออนนีออนมาไม่คิดชีวิตอะ
มีแทงหลังมีแทงหลังไม่ต้องช่วย
หน้าพี่อ่ะ
มันไม่กล้าอุ้มอ่ะ เอา ใครมันใช้ไม้วะ นี่แต่เราขับจริงมันแยกกันสองแล้วมันสองไม่โดนโว้เอาโว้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 
เฮ้ย
ดี ดีวัด
อุ้มดิ
เออปันปลาใส่หน้ามัน ปลาใส่หน้ามัน
อ้าวแทงหลัง โอ้ โหทุบคีย์บอร์ดแล้ว
โอ้โห
ทุบคีย์บอร์ด
บล็อก บล็อกทางเนาะ
ปัน no อ๊บ เดี๋ยวมันเจอพี่สเต็ปหน้าต่าง
เออ
โอ้
โอ้โหไม้
หนีดีกว่าวะผมเลิกเล่นแล้วไม่เอาแล้ว
ใครมันใช้ไม้วะ
เอาปัน
แต่
โอ้ โล
พี่ทักด็อกอัพดิ
โล
พี่นายแม่งใช้ไม้
ใครมันใช้วะอยากให้รู้
หน้าพี่มั้ง
อ๋อหน้าเนินหน้าใช้
ว้า
น่าจะใช่ น่าจะใช่
อุ้ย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 นี่สเต็ปสวนหน้าต่าง
ย่า เด้อ อุ้ย
อึ้งเลยอึ้งอึ้งอึ้ง
พี่นายอยู่ตัวเองไปก่อนดิ
ก็ตบปอ สักพักมันกด
เราส่องเราส่องเราส่องอยู่เราส่องอยู่เราส่องอยู่
อุ้มแล้วสั่งแล้วว่ารอบนี้ทุบคีย์บอร์ดอะ ปั๊มไปสองแล้วอุ้ย กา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 โอ้โห fuck you
เดี๋ยวเราช่วยเดี๋ยวเราช่วย พี่นายพี่นายอย่าเอา
พี่มี step หนึ่งไว้แบบมันชื่อ step โดดตู้อะ
พี่นายแบบพี่นายอย่า
อันนี้ step นี้คิดเองหรืออะไร
เราดูมาจาก TikTok
พี่นา
ปันทำเร็ววะ เอา
ผมไปบ้านปาร์ตี้เดลิกเลยนะ ดู
เลยไปส่องให้พี่เลยปัน
สเต็ปนี่มัน
ไม่มีผมไม่มี
สเต็ปนี่มัน
ไปส่องให้พี่นายเลย
ไฟฉายแล้ว
ว้า
ไอ้บอดจัง
ว Oh my god god oh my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  god
พอ หน้าพี่อะตายห่า แล้ว ผมจะไปละบ๊ายบาย
Oh my god oh my god
ผมพับไม้นะ พับไปนะ
Oh my god พับไม้ Oh my god จมได้
โอ้โหพี่ดีหน้าพี่อะ
เอา
เฮ้ย เห็นได้ไงวะ
เดี๋ยวพยายามจะโดดรอ
อุ้ยกดตะยากไป
ทุบพี่ก่อนทุบพี่ก่อนความสวยสวย เรียนไม่ช่วยเลย
เบี้ยวเบี้ยวเบี้ยว
นายมีอะไรจะพูดให้คนดูไหม
พี่คงจะอยู่ไม่ได้แล้วไม่มีหนูคืนนี้คงนอนไม่ค่อยจะหลับอยากโทรหาสักทีได้ไหมตอนไหนที่หนูมีเวลาก็คิดถึงนี่นาคิดถึงหนูที่สุดจะหยุดตัวเองยังไงก็ไม่ไหวพี่คงจะอยู่ไม่ได้แล้วถ้าไม่มีหนูคืนนี้ยังไงก็นอนไม่หลับช่วยบอกรัก